ใจบุญหนักแน่น นะครับเป็นคนที่หนักแน่น เสียง ทางด้านเครื่องไฟขยายเสียงพี่น้อง ก็รับพรไปพร้อมถึงแดดจะร้อนแต่ข้างในไม่ร้อน นะครับอย่างที่เรากล่าวไปเมื่อสักครู่วัดลำบัวลอยของเรา ที่จะให้เจริญรุ่งเรื่อง ให้เจริญรุ่งโรจน์กันไปให้ยาวไกล พระมหานคร นะครับท่านไม่เคยมาแล้วท่านก็ เชื่ออากูในโทรศัพท์บอกทาง ไปอ้อมทุ่งนาพระพัก ก็แต่ท่านบอกว่าต้องไปจนได้ ต้องมาให้ถึงจนได้ เมื่อมาเจอผมแล้วบอกเรามีโชคดีนะมีบุญด้วยกันที่เราได้มีโอกาสมาเจอกันในวันนี้ เราโชคดีครับเพราะว่าเราอยู่สายทำบุญเช่นเดียวกันทุกท่านคงจะปรารถนาเช่นเดียวกันการ องค์ปัจจุบันนี้ นะครับแล้วก็ ตำแหน่งเจ้าอาวาสนะครับ แล้วท่านเป็นหลานแท้ๆของใครจะมาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็จะได้รับพรจากพระคุณเจ้า ออกผ่านเครื่องไฟขยายเสียง ของท่านรองรุ่งบ้านกระโดดนะครับ บางท่านก็อาบน้ำจจระเข้โทน นะครับบางท่านก็ปิดทองพญาเต่าเรือ นะครับวัตถุมงคลของหลวงปู่ปิดทองโอกาสได้มาทำการแสดงณที่วัดจะ ทำบุญกับทางวัดนำเงินใส่ตู้บริจาคไปเลยนะครับท่านที่จะ พักผ่อนหย่อนกายคลายเครียดกัน นะครับแล้วก็รอ มีรูปร่างที่สวย มีรูปร่างที่งามเฉพาะ ในวิหารหรือว่าในมณฑปของหลวงปู่ สนิทแล้ว แล้วก็กราบลากันนะครับ ยกเท่าเราหรือว่าคนนั้นอาจจะไม่ได้สร้างเลยคนไหนที่ไม่ได้ทำเลยนั้น ไปเลย นะครับเพราะว่าพรที่พระคุณเจ้าให้นั้น เป็นพรที่ประเสริฐ